ร่างกายชีวิตจะอยู่ได้มันต้องมีเงินต้องมีเงินที่ประคองชีวิตต้องมีเงินที่ใช้จ่ายดูแลชีวิตตัวเองเพราะทุกวันนี้แม่งต้องขับเคลื่อนได้ด้วยเงิน
แล้วคนที่บอกว่าเงินไม่สำคัญหรอก <laughs> เป็นไงฮะ
ผมว่า พวกนั้น อาจจะมีเยอะเกินไป
ที่พี่บอก
คือหนุ่มครับช่างหนุ่มทำร้านสักอยู่ที่ Big Dog Tattoo Pattaya ครับ
ทำไมถึงชอบสักครับ
เป็นอาชีพเดียวที่ช่วยผมแบบมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็คิดว่าน่าจะเลี้ยงตัวเองได้ง่ายถ้าผมไม่ทำงานสักแล้วผมว่าผมคงแบบ ขายลอตเตอรี่แม่งก็เป็นพนักงานออฟฟิศ
อืม
สแกนนิ้วกลับบ้านสแกนนิ้วกลับบ้าน ไม่มีโอกาสได้ใช้ขาเทียมดีๆ เพราะทุกอย่างผมต้องซื้อเองขาเทียมต้องเป็นแสน
อืม
ต้องทุกอย่างผมได้จาก งานสักหมดเลยตั้งแต่ออกจากทหารเพราะต้นทุนผมมีแค่เงิน 3,000 บาทแล้วก็กระเป๋าใบเดียว ทุกอย่างผมสร้างหลังจาก 11 ปีที่อยู่ในวงการสัก ทั้งครอบครัวทั้งชีวิตปัจจุบัน ทั้งร้านแต่ก่อนผมฝึกไปเป็นทหารครับช่วงปี 49 แล้วฝึกแล้วทีนี้ เส้นเลือดขาดตรงหัวเข่าตันครับ ก็เลย ซ่อมผ่าตัดไปเรื่อยจนต้องตัดขามันรักษาไว้ไม่ได้
เกียรติกับศักดิ์ศรี สำหรับพี่มันคืออะไรครับ
มันคืออะไรมันคือสิ่งให้ผม สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ไม่ได้เป็นคนด้อยค่าสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามีคุณค่าที่จะยืนอยู่บนสังคมบนโลกใบนี้
อืม
มันรู้สึกเท่าเทียม คนอื่นเหมือนกันเหมือนกับคนทั่วไปไม่รู้สึกว่าเราต้อยต่ำกว่า
อืม อืมโลกใบนี้มันเป็นยังไงพี่
ผมว่ามัน โหดร้ายสัสๆกับสิ่งที่ผมได้เจอมาโดยที่ต้นทุนชีวิตสุขภาพร่างกายผมว่ามัน ยังมีอีกหลายอย่างที่เราไม่รู้ มีการแข่งขันที่สูงขึ้นกับสังคม ด้วยสังคมรอบด้านทุกวันนี้มันก็แย่ลงไป การใช้ชีวิตมันก็ลำบากมากขึ้น มันก็ยิ่งเหนื่อย คนที่อยู่ได้คนที่ยังเปิดธุรกิจยังใช้ชีวิตอยู่ได้ผมว่า คนนั้นเก่งร่างกายชีวิตจะอยู่ได้มันต้องมีเงินต้องมีเงินที่ประคองชีวิตต้องมีเงินที่ใช้จ่ายดูแลชีวิตตัวเองเพราะทุกวันนี้แม่งต้องขับเคลื่อนได้ด้วยเงิน
แล้วคนที่บอกว่าเงินไม่สำคัญหรอก <laughs> เป็นไงฮะ
ผมว่า พวกนั้น อาจจะมีเยอะเกินไป อาจจะมีเยอะเกินจนแบบมันไม่สำคัญแต่คนที่ไม่มี
<laughs>
มันสำคัญทุกบาททุกสตางค์เลยที่จะช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตเขาในวันพรุ่งนี้ ตื่นมาเจอแสงแดดได้กินข้าว ได้ออกไปทำงานมีแรงใช้ชีวิตต่อ
อืม
กลับมาดูแลครอบครัวคนทั้งหลัง
อืม
นั่นคือสิ่งที่แบบว่าหัวหน้าครอบครัวทุกคนทำหรือว่าคนที่ออกไปทำงานเหล่านั้นเขาต้องคิดแบบนี้ผมคิดว่า
อืม
แต่ก่อนตอนที่ยังไม่มีลูกคิดว่าจะอยู่เพื่อรอวันตายไปเรื่อยๆครับแต่ว่าก่อนจะตายก็อยากจะสร้างอะไรที่แบบ มันมีความสุขให้คนอื่นมีความสุขนั่นก็คือจากงานสักที่ผมทำด้วยเป็นศิลปะที่อยู่ติดตัวไม่สามารถลบออกได้ แต่พอมีลูกสาวมาแล้วก็อยากเห็นเขาโต อยู่กับเขาให้นานๆหน่อย อยากเห็นเขาโตว่าช่วงที่เขาโตแบบเนี้ย มันจะเป็นยังไงเพราะผมกับแฟนเลี้ยงลูกกัน ด้วยตัวเองตลอดอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ผมทำทุกวันนี้ก็ทำเพื่อเขาอยู่เพื่อเขาทำทุกอย่างเพื่อเขาเพราะผมไม่มีครอบครัว
อืม
มีแค่แม่ที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ มีลูกสาวคนเดียวที่เป็นทายาทนั่นคือครอบครัว อยากให้เขาแข็งแรงเหมือนกับผมครับที่สามารถใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้คนเดียวได้ โดยที่ ไม่ต้องสนใจใครว่า จะว่ายังไงอยากให้เขา ใช้ชีวิต เป็นใช้ชีวิตเก่งครับ ผมไม่อยากให้เขาเป็นลูกแหง่ตลอดเวลาอยากให้เขาเจ็บ
อ่ะ
อยากให้เขารู้ว่าเจ็บครั้งนี้แล้วมันเป็นยังไง
อืม
ครั้งหน้าได้ไม่ต้องกลับมาเจ็บอีก
อืม
ทุกวันนี้ผมดูแลครอบครัวด้วยตัวเอง ไม่เคยหันหลังกลับไป ขอความช่วยเหลือจากใคร
ชีวิตคืออะไรครับ
การดิ้นรนการอดทนต่ออุปสรรคทุกอย่างความเจ็บปวดการสูญเสีย ทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งทรัพย์สินสิ่งของนอกกายที่มีชีวิตอยู่ได้ผมว่าคนเราต้อง ทนต่อการเปลี่ยนแปลงของวิวัฒนาการแห่งยุคของสมัยไม่อ่อนแอไม่ยอมแพ้ กับเรื่องร้ายๆที่ผ่านเข้ามา ผมเคยคิดจะฆ่าตัวตายนะตอนช่วงที่ผม ป่วยแล้วมันตัดขามันไม่หายเพราะมันต้องซ่อมอีกหลายรอบ แต่ผมคิดว่าถ้าตายมันเป็นภาระ มันเป็นภาระของคนอื่นเป็นภาระของญาติของเจ้าของที่เจ้าของห้องที่เราเช่าเขาอยู่ เป็นภาระผมไม่ยอมแพ้ผมเลยกลับขึ้นมาสู้อีกครั้งว่าวันหนึ่งผมจะต้องกลับมาเดินให้ได้ ต้องกลับมาหายต้องกลับมาใช้ชีวิตให้ได้ ผมก็ ทำจนมาถึงวันนี้ จนมีวันนี้ ดูแลตัวเองได้ดูแลคนรอบข้างได้ มีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกๆวัน ว่าผมอยู่กับงานที่รัก มีเพื่อนมีครอบครัวที่ดี มีกลุ่มที่ดี ไม่ดีอย่างเดียวคือนายก
ส่วนคนที่มีพร้อมไปหมด แล้วตัดพ้อทุกอย่างบนโลกนี้ว่าไม่เข้าข้างเขาล่ะ
ผมว่า พวกนั้น กระจอก